เคยสงสัยกันไหมครับว่าอะไรที่ทำให้วัตถุมงคลเพียงชิ้นเดียวเนี่ยสามารถสร้างปรากฏการณ์ที่สะเทือนไปทั้งวงการได้ แล้วยังกลายเป็นตำนานบทใหม่ของจังหวัดกาฬสินธุ์อีกด้วย วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของพระปิดตาหลังเสือไปพร้อมๆกัน ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาแค่ หกสิบ วินาที ย้ำว่าแค่ หนึ่ง นาที มันจะสร้างตำนานอะไรขึ้นมาได้บ้าง เพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ย มันเริ่มต้นขึ้นในเวลาสั้นๆ แค่นั้นจริงๆ ครับ แล้วผลที่ออกมาก็คือโซเอาครับ หมดเกลี้ยง วัตถุมงคลที่คนรอคอยกันทั้งประเทศเนี่ยนะ ถูกจองเกลี้ยงภายในพริบตาเดียว เอ่อ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะไรคือเบื้องหลังของปรากฏการณ์ครั้งนี้กัน ปรากฏการณ์ที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี่นะครับ มีศูนย์กลางอยู่ที่วัตถุมงคลรุ่นนี้เลย พระปิดตาหลังเสือรุ่นแรก ซึ่งความต้องการของนักสะสมเนี่ยพุ่งสูงปรี๊ดจนกลายเป็นเรื่อง Talk of the Town แห่งปีไปเลยครับ ทีนี้ถ้าจะหาคำตอบว่าทำไมพระปิดตารุ่นนี้ถึงได้พิเศษขนาดนี้ จุดเริ่มต้นทั้งหมดเลยนะ ต้องย้อนกลับไปที่ต้นกำเนิดแห่งศรัทธา ก็คือองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนั่นเองครับ คือสิ่งที่ทำให้หลวงปู่ศิลาเป็นที่เคารพรักของผู้คนเนี่ย ก็คือการปฏิบัติตนที่เรียบง่าย แต่ว่าเปี่ยมไปด้วยเมตตาของท่าน วัตรปฏิบัติอันงดงามของท่านนี่แหละครับ ที่เป็นที่ประจักษ์แก่ลูกศิษย์ทั่วประเทศเลย แล้วก็เป็นรากฐานของพลังศรัทธาที่แข็งแกร่งอย่างที่เราเห็นกัน แต่ว่าบารมีของหลวงปู่เนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในทางธรรมนะครับ ท่านยังเป็นพระนักพัฒนาตัวจริงเลย สังเกตได้จากการสนับสนุนโรงพยาบาลต่างๆ การบริจาครถกู้ชีพกู้ภัย ไปจนถึงการอุปถัมภ์โครงการทางศาสนาอีกนับไม่ถ้วนเลยแหละครับ นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญเลย ท่านเป็นทั้งพระนักปฏิบัติที่น่าเลื่อมใส แล้วก็เป็นพระนักสาธารณสงเคราะห์ผู้ยิ่งใหญ่ในเวลาเดียวกัน ซึ่งสองบทบาทนี้แหละ ที่หลอมรวมกันจนกลายเป็นรากฐานความศรัทธาที่มั่นคงมากๆ แล้วก็ส่งต่อไปยังวัตถุมงคลที่ท่านอธิษฐานจิตด้วย แล้วพลังศรัทธาที่มันมหาศาลขนาดนี้ ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นวัตถุมงคลที่ทรงคุณค่าได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูเบื้องหลังการรังสรรค์ที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆกันครับ จะเห็นเลยนะครับว่ากระบวนการจัดสร้างเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ทุกขั้นตอนนี่คือเต็มไปด้วยความพิถีพิถันสุดๆ เริ่มตั้งแต่การเสาะแสวงหาสุดยอดมวลสารศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ประกอบพิธีกรรมตามตำราอย่างเข้มขลัง แต่ในขณะเดียวกันก็นำเอาเทคโนโลยีการผลิตสมัยใหม่เข้ามาใช้ด้วย แล้วก็ปิดท้ายด้วยการตรวจสอบคุณภาพแบบละเอียดทุกองค์เลยครับ ปรัชญาเบื้องหลังทั้งหมดเนี่ยสรุปได้ด้วยประโยคนี้เลยครับ สุดยอดมวลสาร สุดยอดพิธี และใส่ใจในทุกขั้นตอน มันเหมือนเป็นคำมั่นสัญญาเลยนะ ว่าจะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดออกมา โดยไม่มีการประนีประนอมในทุกๆ รายละเอียดเลย และนี่อาจจะเป็นจุดที่น่าสนใจที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ พระปิดตารุ่นนี้เนี่ยคือการหลอมรวมสิ่งที่ดูเหมือนจะอยู่คนละขั้วกันเลย ให้มาอยู่ด้วยกันได้อย่างลงตัวมากๆ นั่นก็คือความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์จากพิธีกรรมโบราณ เอามาประสานก็กับความเป๊ะ ความน่าเชื่อถือของเทคโนโลยียุคใหม่ การมีโค้ดแล้วก็หมายเลขกำกับทุกองค์เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการตรวจสอบนะ แต่มันคือการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการเลย เป็นสิ่งที่สร้างความเชื่อมั่น และก็มูลค่าในตลาดของนักสะสมยุคใหม่ทำให้มั่นใจได้แบบเต็มร้อยเลยครับในทุกการครอบครอง แล้วพอพลังศรัทธาในองค์หลวงปู่ ความพิถีพิถันในการสร้าง และความน่าเชื่อถือจากเทคโนโลยีสมัยใหม่ พอมันมารวมกันปุ๊บ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมา ก็เลยไม่น่าแปลกใจเลยครับ ปัจจัยทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะครับ ที่เป็นคำตอบของปรากฏการณ์ในนาทีแรกนั้น มันคือส่วนผสมที่ลงตัวมากๆ จนเกิดเป็นแรงต้องการมหาศาลจากนักสะสมทั่วประเทศ แล้วก็สร้างสถิติการสั่งจองที่หมดเร็วที่สุดแห่งปีขึ้นมานั่นเอง ท้ายที่สุดแล้ว พระปิดตาหลังเสือรุ่นแรก จึงเป็นอะไรที่มากกว่าแค่วัตถุมงคลนะครับ แต่มันคือการจารึกตำนานบทใหม่ และก็เป็นหมุดหมายทางวัฒนธรรมครั้งสำคัญของจังหวัดกาฬสินธุ์เลยทีเดียว เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่าในยุคที่เทคโนโลยีดิจิตอลขับเคลื่อนโลกไปข้างหน้าแบบไม่หยุดยั้ง มรดกแห่งศรัทธาในอนาคต จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรกันต่อไป